สวัสดีค่ะ แม่แก้วสตอรี่ค่ะ คลิปนี้พามาชมข้าวโพดนะคะ หลังจากชมดอกกระเจียวแล้วก็มาดูข้าวโพดแม่แก้วนะคะ อันนี้ข้าวโพด แม่แก้วปลูกเนาะ แต่ไม่ได้เอาอะไรฉีดพ่นเนาะ แม่แก้วได้พ่นแต่ถั่วเนาะ ตอนนี้กำลังออกฝักแล้วค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ ออกฝักแล้วนี่ค่ะ เป็นข้าวโพด สี ข้างนะคะเนี่ย ออกแล้วนะคะ มาชม นี่ค่ะ ออกฝักแล้วค่ะ จะได้กินแล้วเนี่ย รุ่นสองนะคะ รุ่นที่สอง รุ่นแรกแม่แก้วเก็บพันธุ์ไว้แล้วเนาะ อันนี้เป็นรุ่นที่สองนะคะ ถั่วก็กำลังจะได้กินค่ะ ด้านหลังนี่ได้ยินเสียงรถนี่เขากู้มันกันนะ เขาไปกู้มัน มันแบบฝนมันชุกแล้วเขามันจะตกหล่มนะคะ เขาไปกู้มันกันเนาะ นี่ค่ะ อันนี้แม่แก้วมันทำรุ่นไม่ทันเนาะ แม่แก้วมาทำรุ่นทีหลัง มันก็เลยเล็กๆหน่อยเนาะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แม่แก้วด้วยนะคะ ข้าวโพดรุ่นสองนะคะ จะได้กินแล้ว ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะเนาะ ก็มีทั้งต้นเล็กต้นใหญ่ค่ะ ไม่ได้ งามเนาะ เพราะว่ามันงอกมาไม่ทั่วถึงกันค่ะเนาะ มันฝั่งนี้มันจะเป็นดินทรายเนาะ โอ้ยตอนน้ำมานี่เต็มตรงนี้เลยค่ะ ตอนฝนตกอะน้ำเต็มคิดว่าไม่รอดแล้วแม่แก้วก็ โกยร่องลงบ่อนะ โกยเอาทำร่องลงบ่อตรงนี้ค่ะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆมากนะคะ ขอบคุณที่รับชมเนาะแม่แก้วก็ใส่ปุ๋ย แล้วค่ะ ใส่ปุ๋ยพอดีฝนมันตกมาแล้วทีนี้น้ำมันก็ไหลลงบ่อเนาะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่รับชมเนาะ นี่บ่อด้านหลังเนาะ ดูน้ำบ่อกันสัก นิดนึงเนาะ นี่ ผักบุ้งกำลังขึ้นเลยค่ะนี่ น้ำบ่อ ฝั่งนู้นก็หญ้าน้อยแม่แก้วมาตอนเย็นก็จะมาเอาหญ้าให้วัวด้วยเนาะพาดูป่าข้าวโพดค่ะ ดูวิวสวยๆ ดูวิวสวยๆนะคะ หญ้าก็ขึ้นดีค่ะเอาปุ๋ยใส่พร้อมกับมันเนาะ ก็โรยๆหวานๆไปเนาะ มันก็ขึ้นสวยดี ตามรั้วไปดูเนาะ ไปดูข้าวโพดแล้วก็ดูน้อยหนาสักแป๊บหนึ่งเนาะ แม่แก้วก็ไม่ได้ทำคลิปยาวนะคะ ด้านนี้แม่แก้วก็ปลูกหญ้าอีกเนาะ หญ้างามงาม แก้วจะพาดูน้อยหนาแม่แก้วนี่2 ปีค่ะนี่ ดูข้าวโพดกับน้อยหนาเนาะ ยังไงคะนี่ นี่2 ปีแล้วมันออกลูกแล้ว นี่ต้น2 ปีค่ะ นี่ลูกนี้ กำลังออกตาแล้ว แม่แก้วทำปลูกหญ้าไปด้วยอะไรไปด้วยค่ะนี่มันจะมีหลายรุ่นเลย มาเอาหญ้าให้วัวนี่เห็นไหมพอเราเกี่ยวมันก็จะขึ้นใหม่เลยค่ะ เกี่ยวเสร็จแล้วมันก็จะขึ้นใหม่เนาะ ดูน้อยหนาแม่แก้วนี่แก้วเอาปุ๋ยใส่แล้ว เอาปุ๋ยใส่ปวนแล้วตรงนี้ก็เอาไว้เกี่ยวให้วัวเอาเนี่ย สำหรับคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แม่แก้วด้วยนะคะ เป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะคะ เดี๋ยวในหนาสุกแล้วจะพามากินในสวนนะคะ <laughs> คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะข้าวโพดกับน้อยหนาแม่แก้วเด้อ สวัสดีค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะ